สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้ก็พี่ก็จะพา FC ไปเดินไปดูดอกไม้ที่เขาเพาะทีเดียวอยู่เลยค่ะ ทุกปีก็จะขึ้นมาเองค่ะทุกคน หันไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะ FC นี่ก็คือรั้วดอกไม้เขาก็เอามาเพาะอย่างนี้เลยค่ะ FC แล้วก็จะขึ้นมาเองทุกปีค่ะ แต่นี่ก็ยังออกดอกไม่หมดนะคะ ออกแต่บางดอกนะคะ ก็จะเป็นช่วงๆ เนาะ ก็จะสลับกันออกเนาะทุกคน และพี่ก็เห็นดอกดอกหนึ่งที่เหมือนกันกับที่พี่ไปถ่ายในป่านะคะทุกคน และมี FC ทักมาว่าคล้ายกับดอกบานไม่รู้โรยเราเนาะทุกคน นี่ค่ะ นี่ดูค่ะ จะเป็นสีนี้ค่ะ FC นี่ค่ะ เป็นสีชมพูค่ะ ไม่ใช่สีแดง ไม่ใช่สีแดงเหมือนที่ในป่าค่ะ เพราะว่าในป่านั้นจะเป็นสีแดง แต่ตรงนี้จะออกเป็นสีชมพูค่ะ FC นี่ ก็สวยนะคะ แต่ว่าสีไม่ค่อยสะดุดตาเหมือนตรงนั้นเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นดอกไม้ป่าเหมือนกันนะคะ ที่เขาเอามาโรยแล้วก็มันก็จะขึ้นเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องดูแลอะไรเลยเนาะ ขึ้นมาทุกปีค่ะ FC นี่คือรั้วของคนรุ่นใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คือเขาเพาะทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ถึงเวลาหมดดอกก็คือตัดทิ้งทีเดียวเลย เอารถมาไถออกเลยค่ะนี่ ก็คือจะออกดอกอย่างนี้เลยค่ะ FC นี่นะ ไปจนถึงหน้าหนาวเลยค่ะ เพราะว่าดอกบางดอกนี่อยู่ถึงหน้าหนาวเลยนะคะ แต่บางต้นก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันมีหนามค่ะ แต่เขาปลูกไว้ไม่ให้หมาเข้าไปขี้ใส่นะคะ ทุกคน นี่ทุกคนดูนี่ อย่างงามเลยค่ะ อันนี้พี่ก็เห็นอยู่ตรงไอ้มอเตอร์ไวน์นะคะ มันเป็นสีม่วงค่ะที่มอเตอร์ไวน์นะ สีม่วงดำเลย อันนี้ก็จะออกบานเย็น เอ้ย ออกสีอะไรเนาะ ม่วงอ่อนๆ บอก นี่รั้วสวยงามค่ะ นี่ค่ะของ ค่ะ ก็เป็นสวยงามตามธรรมชาติเนาะ FC เนาะ ของดอกไม้ป่าเนาะ หรือว่าดอกไม้ที่เขาเอามาปลูก เขาก็จะอนุรักษ์อย่างนี้นะคะ และนี่ก็กำลังจะออกดอกค่ะ นี่ก็จะมีสีสันอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเขาออกดอก นี่ก็จะคล้ายดาวกระจายอะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนดาวกระจายบ้านเราเนาะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับรั้วสวยๆ แล้วก็มีแต่ดอกไม้ที่เขาเอามาปลูกทีเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องมาปลูกนะเยอะเนาะไม่ต้องมาปลูกบ่อยเนาะทุกคนปลูกทีเดียวอยู่เลยแล้วมันก็จะขึ้นเอง ทุกปีค่ะ ถึงเวลามันก็ขึ้น แล้วก็เวลามันหมดเขาก็จะเอาไอ้นั้นมาตัดออกทีเดียวเลย แล้วก็อยู่เลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ นี่ค่ะ ก็ใครใครก็ว่ารกแต่ว่ามันก็ดูสวยงามไปอีกแบบนะคะ ทุกคนเพราะมันเป็นดอกไม้ธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ทันได้ออกดอกนะคะนี่ เดี๋ยวออกดอกมาเดี๋ยวพี่จะมาอัพอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าพี่มาอัพนี่ไอ้ดอกพวกนี้ที่มันออกดอกมาก่อนนี่ก็อาจจะหมดไปแล้วนะคะ FC โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย